ในต่างประเทศก็เริ่มมีฮะเป็นร้านเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับที่ตั้งอยู่ในตำบลตั้งอยู่ในเมืองต่างๆเสร็จแล้วเราอยากพิมพ์อะไรเราก็บอกว่าเนี่ยเรามีไฟล์เนี้ยเราก็ให้เขาพิมพ์แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมารับ
อืมอืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลอันหนึ่งนะฮะซึ่งก็อันนี้ก็จะไม่ต้องมีการลงทุนว่าเครื่องพิมพ์ บางคนก็ทำเป็นเขาเรียกว่า 3D printer farming ก็คือทำเป็นฟาร์ม
อ่า
คือรับผลิตจำนวนมากๆฮะ
อ่า
คือสมมติว่า ก็นำเสนอ บริการของเราว่าเป็นการผลิต
ครับ
เลยบางทีเขาต้องการชิ้นงานแบบ1,000ชิ้นอย่างเงี้ย
อ่า
เรามีเครื่องพิมพ์เครื่องเดียวไม่พอ
ครับ
เราก็ต้องมีเครื่องพิมพ์มา30เครื่อง20เครื่องอันนี้ก็ต้องเป็นการลงทุนละ
ครับ
หรืออีกอันหนึ่งคือเรา ก็เป็นคนออกแบบเป็นนักออกแบบ
อืม
เราก็ออกแบบชิ้นงานออกแบบแค่เป็นไฟล์อย่างเดียวแล้วเราขายไฟล์
อืม อืม
นะมันก็จะมีตลาดออนไลน์ที่ให้เราขายเฉพาะดีไซน์นะ โดยเราไม่ต้องมีเครื่องพิมพ์เลย
อืม
เพื่อให้คนที่มีเครื่องพิมพ์ซื้อลิขสิทธิ์ไฟล์เรา
ครับ
แล้วก็ไปพิมพ์เองอย่างเงี้ย นะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องพิมพ์สามมิติซึ่งตัวนี้ก็มียี่ห้อจากประเทศจีน
อืม อืม
จากอเมริกาจากยุโรปโหเต็มไปหมดเลยฮะ นะครับผมว่าในอนาคต เขาว่ากันว่าขณะนี้นะครับแต่ว่าอาจจะอีกไกลพอสมควร โรงงานการผลิตแบบเดิมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปละ
อ๋อ
มันไม่ได้ผลิตทีจำนวนเยอะๆใช่ครับตอนนี้มีโรงงานในต่างประเทศนะครับ
อืมอืม
เขามีการใช้เครื่องพิมพ์สามมิติแบบเรียกว่า commercial อะครับแบบธุรกิจนะครับ
อืม อืม
ซึ่งมีประสิทธิภาพในการพิมพ์เร็วแล้วก็พิมพ์ได้จำนวนมากเนี่ย ทดแทนการผลิตแบบเดิมเลยนะครับ
โอ้โห อืม
แต่ว่าพี่ต้องการสั่งสินค้า10,000ชิ้นเนี่ยเขาทำให้ได้แล้วก็เร็วด้วยเพราะว่าเราแค่ต้องการเอาแบบสามมิติไปให้เขาแล้วเขาพิมพ์ตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งชิ้นหลังจากนั้นเขาก็ปั๊มออกมาเลยอะแต่มันไม่ได้เป็นการปั๊มแบบ
อืม อืม
เหมือนกระบวนการผลิตพลาสติกแบบเดิมอะครับ
ที่ผมเห็นโอกาสก็คือ ธุรกิจของพรีเมียมของที่ลึกเนี่ยซึ่งจะเดิมต้องสต็อกเอาไว้พอสมควรนะฮะใช่ไหมหรือไม่ก็กว่าจะผลิตได้คือต้องรอออเดอร์มาแล้วก็ต้องรอกันใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะได้ของที่ต้องการ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้จะสนองตอบความต้องการลูกค้าได้เร็วมากขึ้นของพรีเมียมแบบนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันจะมาเข้ากับเทรนด์ยุคใหม่ๆอะโลกออนไลน์เนี่ยเทรนด์มันเปลี่ยนเร็วมากนะครับการที่เราแบบ ไปผลิตเตรียมไว้แล้วก็เทรนด์มันเปลี่ยนปุ๊บนะสินค้าเราค้างสต็อก
นะ
ต้องเลหลังแล้วก็ขาดทุนเลย งั้นการผลิตที่มันตามเทรนด์นะฮะยกตัวอย่างนะครับตัวที่เป็น trendsetter นะฮะที่เร็วมากอย่าง
ครับ
TikTok นะฮะ TikTok ตอนนี้ถือว่า
นะ
จะเห็นว่ามันมีเทรนด์เกี่ยวกับอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเร็วมากและเทรนด์นี้มันอาจจะอยู่แค่ประมาณเดือนสองเดือนเองนะครับ
นะ นะ
กระบวนการผลิตนะยกตัวอย่างนะครับมีเทรนด์การใส่เครื่องประดับอะไรสักอย่างหรือใส่เสื้อผ้าอะไรสไตล์สักอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็แพร่กระจายเป็นไวรัลกันไป
นะ แล้วจบเร็ว
ที่เห็นที่ว่ามันยังไม่มีสินค้า
อืม
ที่จะมาขายได้ ตามเทรนด์นี้นะครับ
นะนะ
มันจะเป็นยังไงถ้ามีใครสักคนเนี่ยสามารถ
อืม
ผลิตสินค้าได้เร็วมาก
อืม
เพื่อจับเทรนด์นี้ได้แล้วขายภายใน2-3 เดือนแล้วผลิตได้เร็วมาก
อืม
คนนี้คือผู้ชนะเลยนะครับ
ซึ่ง ธุรกิจใหญ่ๆคือถ้าไม่ได้เดินตามแนวทางนี้ก็ จะสนองตอบความต้องการลูกค้าได้ยากนี่เข้ากับหลักการเลยนะฮะ
ได้ยากครับ
ว่า ยุคนี้ไม่ใช่ยุคปลาใหญ่กินปลาเล็กนะฮะยุคปลาเร็วกินปลาช้ายังอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือปลาเร็วก็ยังได้เปรียบนะฮะแต่ปลาใหญ่ก็ท้ายสุดก็อาจจะมากิน
อืม
<laughs> ตอนสุดท้ายอยู่ดีคือมาซื้อกิจการหรืออะไรก็ตามแต่ว่าผมว่า
แต่ตอนนั้นปลาเล็กก็รอดไปแล้ว
ใช่มันเร็วมาก คือเขาเรียกกันว่าอย่างโซเชียลมีเดียที่เป็นแบบTikTok
อืม ฮะ
อย่างเงี้ย
ฮะ
ถือว่าเป็นเหมือนกับ ห้องบ่มเพาะเทรนด์เลยครับ
ฮะ อ่ะ
คือเมื่อก่อนเทรนด์มันจะเกิดขึ้นเป็นปีละครั้งนะฮะเสื้อผ้าสไตล์ไหน
อ่า
TikTok อาจจะเกิดขึ้นทุกสัปดาห์
ข้ามคืน
ข้ามคืนใช่
อืม
งั้นถ้าเราสามารถจับเทรนด์นี้ได้แล้ว มีความสามารถในการผลิตสินค้าเพื่อจับความต้องการนั้นได้แล้วก็ขาย ภายในประมาณแค่3 สัปดาห์2 สัปดาห์ได้แล้วก็เปลี่ยนไปขายเทรนด์ใหม่เทรนด์ใหม่เทรนด์ใหม่ได้
อืม ครับ
โอ้โห ผมว่า ก็จะเป็นธุรกิจซึ่ง หมุนเร็วมากฮะหมุนเร็วมาก
ครับ